สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการลบโฆษณาที่เด้งกวนใจ แล้วก็บล็อกโฆษณาแล้วก็ไวรัสจาก Google Chrome นะครับ วิธีการทำนะครับ ขั้นแรกไปที่การตั้งค่าของมือถือเราเลยนะครับ จากนั้นครับให้เราเลื่อนลงมานะครับ ให้เรามาดูตรงคำว่า Google ตรงนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับ เมื่อเรากดเข้ามานะครับ ให้เราเลื่อนลงมาดูตรงข้างล่างนะครับ ให้เราดูตรงคำว่าโฆษณานี่ครับ อันสุดท้ายเลยนะครับ กดเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับให้เรามากดคำว่า reset รหัสโฆษณานี่นะครับ นี่นะครับ กดไปนะครับ กดยืนยันนะครับ นี่นะครับ มันก็จะขึ้นว่า reset รหัสโฆษณาแล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดออกเลยนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Google Chrome ของเรานะครับ ให้เรานะครับกดตรงที่จุดสามจุดมุมขวาบนนี่นะครับ แล้วก็ให้เรากดที่การตั้งค่านะครับ จากนั้นนะครับให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ให้เรามาดูตรงคำว่าการตั้งค่าเว็บไซต์นะครับ นี่นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เราเลื่อนมาดูตรงคำว่าโฆษณานี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดสวิตช์เปิดนะครับ นี่นะครับมันจะเป็นการบล็อกโฆษณานะครับ แล้วเราก็กดย้อนกลับนะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาดูตรงคำว่าคุกกี้ตรงนี้นะครับ นี่นะครับคุกกี้ตรงนี้นะครับ ให้เรานะครับมาเลือกเป็นบล็อกคุกกี้ของบุคคลที่สามตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ขึ้นแบบนี้ก็เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับให้เราทำการรีสตาร์ทเครื่องของเรานะครับ หรือปิดปิดเครื่องแล้วเปิดเครื่องใหม่นะครับ แค่นี้นะครับ โฆษณาจาก Google Chrome แล้วก็พวกไวรัสนะครับ ก็จะไม่สามารถมาเด้งตรงหน้าจอของเราได้แล้วนะครับ ก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ